ชีวิตเรานะเหมือนไฟไหม้ฟาง ก่อนไปฟังฝากกดไลค์กดแชร์ แท็กเพื่อนๆที่รักมาฟังด้วยกันนะ ชีวิตเรานะเหมือนไฟไหม้ฟาง เหมือนน้ำค้างบนยอดหญ้า เหมือนน้ำแข็งตั้งตากแดดไว้ แน่นอนว่าบางคนบอกว่า โอ๊ย ยังเด็กอยู่เลย ยังวัยรุ่นอยู่เลย ขอเที่ยวก่อนเถอะ ยังไม่อยากทำงาน ยังไม่อยากทำบุญ ไฟไหม้ฟางนะ แม้ทุ่งนาจะเป็น 100 ไร่เลย กว้างใหญ่ไพศาล จุดไฟแป๊บเดียวมันก็ไหม้หมดทั้ง 100 ไร่เลยนะ ฟางแห้งๆเนี่ย เหมือนหรือน้ำค้างบนยอดหญ้าเนี่ย โอ้ย ไปถ่ายรูปกับแม่คะนิ้ง ไปถ่ายรูปกับน้ำค้างบนยอดหญ้าที่บนยอดดอย แต่พอพระอาทิตย์ขึ้นไม่นานเท่าไหร่นะ มันก็แห้งละลายระเหยหายไปจนหมดนะ หรือน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆ เอามาตั้งตากแดดไว้ ไม่เกิน 5 วันหรอก มันก็ละลายกลายเป็นน้ำไปจนหมด ชีวิตเรานะ แน่นอนว่าทุกๆคนลองไปคิดดูดีๆ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย ไม่เคยมีคนรู้จักรอบๆตัวตายไปบ้างเลยใช่ไหม บางคนออกจากท้องแม่มาตายเลยก็มีนะ บางคนขับรถไปซื้อกับข้าวที่ตลาด โดนรถชนตายก็มี บางคนนั่งอยู่ในบ้านแท้ๆ รถพุ่งเข้ามาหาตายเลยก็มี ฉะนั้นแล้วอย่าคิดว่าชีวิตมันยืนยาวนะ ให้ทำงาน ตั้งใจทำงาน สร้างครอบครัว สร้างฐานะ ให้ดีเยี่ยมอย่างเต็มที่ แต่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการสั่งสมบุญ เพราะไอ้บุญตัวนี้แหละ มันจะตามเราไปชาติหน้าด้วย เพราะว่าการตายจากโลกนี้มันไม่ได้สูญเปล่า สูญเปล่าแค่ร่างกายที่เขาเอาไปเผาไฟ แต่ไอ้จิตวิญญาณดวงวิญญาณข้างใน มันยังไปต่ออีกนับภพนับชาติไม่ถ้วน สั่งสมบุญให้เป็นนิสัยนะ ทั้งทาน ศีล ภาวนา ขอให้ทุกท่านมีกำลังกาย กำลังใจที่เข้มแข็งในการสร้างความดี เจริญสุขเจริญธรรมนะ เจริญพร